เป็นคู่รักที่โดนกระแสสังคมโจมตีมาโดยตลอดสำหรับครูไพบูลย์แสงเดือนกับนักร้องสาวกระต่าย พรรณนิภารวมไปถึงประเด็นบูลลี่สารพัดแต่ล่าสุดโซเชียลแทบแตกเมื่อครูไพบูลย์ได้โพสต์ภาพตัวเองกับใบหน้าที่ดูเปลี่ยนไป จนหลายคนสงสัยว่าไปทำศัลยกรรมมาหรือเปล่า ล่าสุดครูไพบูลย์ได้เปิดใจครั้งแรกผ่านอีจันบันเทิงว่าไปทำศัลยกรรมมาได้ สิบสี่ วันแล้วตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งความจริงไม่ได้อยากทำ เพราะเป็นคนกลัวเข็มกลัวการฉีดยาและกลัวการผ่าตัดทุกอย่างมากแต่เนื่องด้วยของโง่เฮงความเชื่อและอยากเปลี่ยนแปลงเพราะครูบาอาจารย์และผู้ใหญ่หลายท่านบอกว่าลองเสริมดู และที่สำคัญการเสริมจมูกก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง จึงตัดสินใจทำศัลยกรรมจมูกในที่สุด และทำจมูกแค่อย่างเดียว ที่ตอนแรกยังไม่บอกว่าทำมาเพราะว่ายังไม่กล้าบอกจมูกยังไม่เข้ารูปยังไม่ยุบยังบวมอยู่ รอให้เข้าที่ก่อนถึงจะบอกหลักๆก็เสริมโง่เฮงเพิ่มความมั่นใจ ถามว่ามันมั่นใจขึ้นไหมก็มั่นใจขึ้นแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ นอกจากนี้ครูไพบูลย์ยังเปิดใจเรื่องที่โดนว่าเหมือนลูกชิ้นมีหูสำหรับตัวเองมองว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาที่สามารถบูลลี่ได้ โดยเฉพาะในสังคมออนไลน์ซึ่งบางคนบูลลี่เพราะสนุกแต่บางคนบูลลี่เพราะความสะใจหรือไม่ชอบบ้างซึ่งไม่สามารถจะบังคับคนที่บูลลี่ได้ แต่ถ้าถามว่าตกใจไหมที่โดนบูลลี่ยอมรับว่าตกใจอยู่แต่ไม่ถึงกับโกรธหรือเกลียดเขา แค่รู้สึกว่าบางทีเราอยู่ในสภาพแบบไหน อารมณ์แบบไหนและจิตใจมันก็จะแตกต่างกันไป